จนเวลาผ่านไปครบรอบหนึ่งปี คืนพระจันทร์เต็มดวงแรกของเดือนสิบเอ็ดหวนคืนมาอีกครั้ง พิธีบวงสรวงที่ลานหินวังใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น เสียงขับขานเป็นทำนองของแม่เฒ่าได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ซึ่งเป็นธรรมเนียมของทุกปี และจบลงด้วยการกระจายกระทงข้าวปลาอาหารไปยังที่ต่างๆ ตามที่เคยทำมา และคำมีก็ทำเหมือนเดิม เหมือนกับที่เขาทำในทุกๆคืนวันพระจันทร์เต็มดวง คำมีนั่งรอหญิงสาวอยู่ที่กลางเกาะแก่งของแม่น้ำสายใหญ่ ตรงบริเวณโขดหินที่เดิม ซึ่งคือที่สุดท้ายที่พวกเขาจากกัน พร้อมกับกองไฟกองน้อย ที่ถูกจุดขึ้น เพื่อต้านทานสายลมหนาวในยามค่ำคืน ทำอะไรอยู่หรือ เสียงกระซิบข้างหูอย่างแผ่วเบา แต่แจ่มชัดดังขึ้นมา เหมือนกับครั้งแรกที่เขาได้เจอกับหญิงสาวคนนั้น คำมีชะงักงัน และค่อยๆหันหน้าไปทางเจ้าของเสียงนั้น เขาไม่ได้ตกใจเหมือนครั้งแรกที่ได้พบกัน แต่ครั้งนี้เขาโผกอดหญิงสาวอย่างแทบตั้งตัวไม่ทัน แต่ชายหนุ่มไม่ได้มีความคิดเช่นนั้นคนเดียว หญิงสาวในชุดประหลาดโอบกอดเขาตอบ ทั้งคู่กอดกันอย่างแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ น้ำตาทั้งคู่เอ่อล้นออกมาอย่างไม่รู้สาเหตุ เหมือนกับโลกทั้งใบนั้นได้หยุดหมุน เมื่อทั้งคู่คลายอ้อมกอด ชายหนุ่มและหญิงสาวจ้องหน้ากันในระยะที่สัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกัน ข้าไม่สนว่าเองเป็นใคร หรือเป็นอะไร ข้าสนเพียงเองคิดเช่นเดียวกันกับข้าหรือไม่ ในวันที่เรานั้นไม่เจอกัน ชายหนุ่มเอ่ยถามไปยังหญิงสาว ในขณะที่มือซ้ายโอบไหล่ และมือขวาลูบหัวของหญิงสาว ทุกสิ่งที่ฉันรู้สึก ฉันได้แสดงออกไปหมดแล้ว หญิงสาวตอบ เมื่อได้ยินคำตอบ ทุกอย่างก็กระจ่างแจ้งภายในใจของชายหนุ่ม เขาไม่ได้คิดไปเองคนเดียว ทุกอย่างมันคือความเสน่หา เมื่อชายหนุ่มและหญิงสาวได้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง ความรู้สึกที่อัดอั้นตลอดระยะเวลาที่ห่างกัน มันก็ได้พรั่งพรูออกมา แม้จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิด แต่หญิงสาวก็พร้อมที่จะรับกับผลทุกอย่างที่จะตามมา ริมฝีปากของหญิงสาวค่อยๆบรรจงจูบลงที่ริมฝีปากของชายหนุ่ม ริมฝีปากของทั้งคู่ค่อยๆประกบเข้าหากันอย่างแผ่วเบา ลิ้นที่นุ่มนวล สัมผัสที่อ่อนโยน มือทั้งคู่ต่างลูบไล้ประสานกัน เสียงคลื่นน้ำไหลซัดสาดสะท้านทั่วทั้งแก่งหิน ดังอารมณ์ของชายหนุ่มและหญิงสาว ที่พลุ่งพล่านในเวลานี้ สายลมที่พัดผ่านช่วงกลางดึก ในช่วงต้นของฤดูหนาวอันเย็นยะเยือก แต่เหงื่อของทั้งคู่กลับไหลท่วมกาย เนื้อแนบชิดติดเนื้อสอดประสาน เสียงหายใจที่หอบเหนื่อยเป็นจังหวะแห่งความสุขอันเอ่อล้น สะท้านตามสายลมในยามค่ำคืน รุ่งเช้าชายหนุ่มและหญิงสาวโอบกอดกันด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า ใบหน้าของหญิงสาวซบอยู่ในอ้อมแขนของชายหนุ่ม ด้วยความเหนื่อยอ่อนจากรถลักที่เริงระบำตลอดทั้งคืน แต่สำหรับชายหนุ่มนั้น แม้จะเหนื่อยแค่ไหนแต่ครั้งนี้เขาจะไม่ยอมหลับตาลงไป เขานอนกอดหญิงสาวเอาไว้แน่น เพราะกลัวว่าหญิงสาวจะหายไปอีกครั้ง เมื่อเขานั้นลืมตาตื่นขึ้นมา เอ็งจะทิ้งข้าไปอีกหรือไม่ เอ็งอยู่หมู่บ้านใดหรือ เดี๋ยวข้าจะไปสู่ขอเอ็งกับพ่อแม่ให้ถูกต้องตามประเพณี ชายหนุ่มเอ่ยถาม เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก เราทุกคนต่างก็มีหน้าที่ เราทุกคนมีสิ่งที่ต้องทำ แค่เพียงเท่านี้ฉันก็ทำผิดมากพออยู่แล้ว เราไม่ควรเจอกันแต่แรก ทำไมล่ะ ก็ไหนเอ็งบอกว่าเอ็งคิดเช่นเดียวกันกับข้า แล้วทำไม เอ็งถึงว่ามันเป็นเรื่องที่ผิด แล้วทำไมเราจึงไม่ควรเจอกัน ชายหนุ่มเอ่ยถามหญิงสาวในอ้อมแขน ริมฝีปากอันอ่อนนุ่มของหญิงสาว สัมผัสลงที่ริมฝีปากของชายหนุ่มอย่างดูดดื่ม แล้วหญิงสาวจึงพูดต่อไปว่า ฉันอยากอยู่กับเธอ ฉันอยากอยู่กับเธอตลอดไป แต่ฟ้าคงให้ความสุขของเราสองคนได้เพียงเท่านี้ ทำไมล่ะ ช่วยบอกข้าให้รู้เหตุผลหน่อยได้หรือไม่ ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สงสัย ยังไม่ทันจะได้คำตอบ ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้ม สายลมเริ่มพัดผ่าน หญิงสาวลุกออกจากอ้อมแขนของชายหนุ่ม และบอกให้ชายหนุ่มเริ่มใส่เสื้อผ้า ไม่นาน พายุก็เริ่มโหมกระหน่ำ สายฝนเริ่มโปรยลงมา และลมก็เริ่มพัดแรงอย่างน่าตกใจ เงาดำทะมึนอยู่เหนือก้อนเมฆ เหมือนนกตัวใหญ่ กางปีกมหึมาอยู่เต็มท้องฟ้า มันมาแล้ว ทุกครั้งที่ฉันอ่อนแอมันจะมา เธอรีบขึ้นฝั่งไปเถอะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ ทำไมล่ะ ทำไมไม่เกี่ยวกับข้า แล้วมันที่ว่านี่หมายถึงอะไร ชายหนุ่มเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน ชายหนุ่มและหญิงสาวพูดกันยังไม่ทันจบ พายุลมขนาดใหญ่และรุนแรงพัดขึ้นอีกครั้ง และต้นไม้รอบตัวเอ็นไหว ดุจร่างกายทั้งสองจะปลิวไปกับสายลม และไม่รู้ว่าฝูงนกมากมายบินมาจากไหน ฝูงนกและแร้งกาจำนวนมหาศาล บินวนดุจเกลียวคลื่น ใจกลางวังน้ำวนขนาดใหญ่ ดุจความพิโรธของสายน้ำ โหมกระหน่ำใส่เขาและเธอ จนแทบลืมตาไม่ขึ้น ทั้งคู่ได้แต่หมอบลง หลบอยู่บริเวณซอกหินแถวนั้น มันมาแล้ว เราหลบไม่ทันแล้ว เราต้องรีบจุดตะเกียง พูดจบ หญิงสาวก็ถอดสร้อยออกจากคอของนาง วางครอบลงไปที่บังลมของตะเกียง แล้วจุดไฟในตะเกียงให้ชายหนุ่ม หญิงสาวบริกรรมบางอย่าง เสร็จแล้วเป่าไปที่เปลวไฟในตะเกียง เปลวไฟในตะเกียงเปลี่ยนจากสีเหลือง เป็นเปลวสีฟ้าอมขาวในทันที และเปลวเพลิงในตะเกียงก็ได้ส่องแสงสว่าง เป็นวงกลมล้อมรอบตัวของชายหนุ่ม และหญิงสาวได้พูดกับชายหนุ่มว่า ไม่ว่าอย่างไร อย่าให้ตะเกียงนี้ดับลง แล้วก็อย่าออกจากที่แห่งนี้ จนกว่าทุกอย่างจะจบลง เชื่อฉัน